อุ้ยดูดูไข่เจียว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  ไข่เจียวเดือดผุดผุดค่ะไข่เจียว วันนี้ง่ายๆเมนูง่ายๆเพื่อน เพราะว่าผักดองก็ หอมขึ้นมาแล้วนะคะผักดอง ซุปหน่อไม้อีกแล้วซุปหน่อไม้มะเขือ เมื่อวานมันยังเหลือก็เลยซุปอีก ใส่ปลาวันนี้ใส่ปลาค่ะ วันนี้เห็ดซุปใส่ปลาแซ่บ แซ่บอีหลี ทั้งหน่อไม้ทั้งมะเขือใส่ปลานะคะ ดูสิใส่น้ำปลาร้ามันนัวแต่มัน นะคะจะทานกับวันนี้ อีกแล้วโอ้ย ซุปหน่อไม้ใส่ปลาซุปมะเขือใส่ปลาปลาทอดปลาแห้ง มันจะแซ่บมากนะคะ ทานกับส้มผัก ยามเก้าผู้เฒ่าได้กบ วิก็จะทำซุปซุปซุปมะเขือใส่ มีหน่อไม้เหลือนิดหนึ่งก็เอาลงไปมีปลาย่างด้วยค่ะแล้วก็มีผักดองเมื่อวานนี้ ส้มผักแม่ เป็นตาแซ่บหลายเด้อส้มผักมัน อากาศมันถ้าอากาศร้อนมัน มันหอมเร็วเร็วใส่พริกหวานด้วยผักดอง ส้มผักกินกับป่นปลามันก็แซ่บปัญญังแม่นบ่ค่ะ อร่อยมากนะคะเพื่อนๆมาเลย แถมโปรตีน ง่ายๆไข่เจียวค่ะไข่เจียวมาดูสิ ไข่เจียวของ Vivi ดูสิ ที่ทำไข่เจียวมันจะอร่อยมากเหลืองแล้วใช่ไหม ดู ดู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  ไข่เจียวไข่เจียวเลย ป้าสุกขึ้นเป็นแต่แซ่บเท Vivi ว่าสั่น น่าอร่อยมาก Vivi อุ้ยมาเด้อมาเด้อ หอมมากหอมหอมไข่เจียวซุปหน่อไม้ใส่มะเขือใส่ปลาป่น ป่นปลากับส้มผัก นะคะวันนี้หอมแล้วทำเมื่อวาน ผักดองทำเมื่อวานนี้ เป็นแล้วเป็นแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตกสวดสวด มี หอมมีกระเทียมมีผักกาดนะคะน้ำซาวข้าว ถ้าเราทำ น้ำซาวข้าวมันเป็นเร็วนะคะดูสิ อุ้ยหอมบางคนซดน้ำส้มผักเลยนะสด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  กับปน